สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กับนิชาพาชิล ในวันนี้นะคะเราอยู่กันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะ เราก็จะพาทุกคนเนี่ยไปทานอาหารเช้านะคะ ในร้านเด็ดร้านดังของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเอง จะเป็นร้านไหนนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะทุกคนตอนนี้เราจะพาทุกคนไปกินอาหารเช้ากับเรานะคะ ที่ร้านเกี๊ยวปลานะคะ ร้านนี้มันมีความเด็ดตรงที่ เขาบอกว่าเกี๊ยวปลาของเขานี่อร่อยมากๆเลยนะ เราก็เลยอยากจะมาลองนะคะ และนี่นะคะทุกคนเป็นอาหารที่เราสั่งมานะคะบะหมี่เกี๊ยวรวมนะคะ มีทั้งเกี๊ยวปลาเกี๊ยวม้วนแล้วก็ลูกชิ้นปลานะ แล้วก็สั่งแบบลวกมาด้วยนะคะ เปล่าๆเกี๊ยวปลาแล้วก็เกี๊ยวม้วนนี่ อันนี้เส้นเล็กปลานะคะ มากินกันเถอะทุกคน น้ำใสแบบใสใสใสมากๆเลย ปกติเลย ก็คือแบบก็จะจืดๆแต่ว่าแบบเป็นน้ำซุปที่เคี่ยวมาแล้ว เกี๊ยวปลา อืม เหนียว ไม่มีความคาวเลยเนาะ อร่อย เกี๊ยวปลาอร่อยทุกคน นี่ก็คือเกี๊ยวม้วนนะคะ ก็หนุบๆเนาะ อืม แน่นมาก เต็มปากเต็มคำ แต่เกี๊ยวปลาอร่อยกว่าจริงๆ ลูกชิ้นก็ลูกชิ้นธรรมดา ทีเด็ดอยู่ที่เกี๊ยวปลา ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็จะพามาทานอีกหนึ่งร้านนะคะ เป็นร้านเด็ดร้านดังที่ใครมาสุราษฎร์ธานีต้องมาลองชิมนะคะ นั่นคือร้านยกเข่งนั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นเมนูเขานะคะ ก็จะมีโล่งโต้งก๋วยจั๊บผักบุ้งไต่ราว เดี๋ยวขออีกรอบได้ไหมแป๊บนึง แป๊บนึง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 
Make sure it sound right, boy.
โอเคค่ะ
อันนี้จะเป็นผักบุ้งไต่ราวนะคะ จะเป็นสลัดผักที่ต้องชิมก่อนเติมออกเปรี้ยวๆหวานๆถ้าไม่ทานเผ็ดเติมน้ำตาลมะพร้าวตัด แต่ถ้าไม่ทานเผ็ดให้เติมน้ำส้ม
ค่ะ
นะคะลงโตงก๋วยจั๊บจะเติมเหมือนก๋วยเตี๋ยวน้ำอันนี้จะเป็นน้ำปลานี่จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวมะนาวสายชูนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ผักบุ้งชิมก่อนเติม
ค่ะ มาแล้วจ้า ผักบุ้งไต่ราวจะเป็นแบบนี้นะคะ ชิมก่อนปรุง อืม หวานเปรี้ยว พอดีไม่ต้องปรุงแล้ว อันนี้ อร่อยอร่อย ก๋วยจั๊บน้ำข้น
จานหมูกินหมูจับที่เราบอกพิเศษซื้อได้จากกรอบนอกนุ่มในและที่ใหญ่ห้าจ้า
ก็ก๋วยจั๊บ เข้มข้น อืม ส่วนโล่งโต้งคือบะหมี่น้ำใส เป็นหมู เป็นอะไร เป็นปลา เป็นหมูแดง กระดูกหมู อืม น้ำซุปกระดูกหมูหอมมาก และที่ต่อไปที่เราจะพามานะคะ ก็จะเป็นคาเฟ่นะที่ตั้งอยู่ริมถนน เห็นรีวิวเขาดีนะคะ ก็เลยลองมาดูนะคะ ที่ร้านนี้นะคะ เขาชื่อว่า ว่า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  Renovate นะคะ ร้านไหนอะคะ Renovate อันไหนอะ ตัว อา ตัว อา
เลยมันแล้วอ่ะ
อะ ทุกคนมันเกิดอะไรขึ้น <laughs> ที่จริงเราเดินถึงหน้าร้านแล้วนะคะ ตัว อา แบบนี้แล้วเราก็เดินผ่านไป แต่อันที่จริงแล้วเขามีด้านในแบบนี้เดินเข้าไป เป็นสวนแนวตั้ง แล้วก็เข้าไปก็เป็นพื้นที่สีเขียวแบบนี้นะจ๊ะ มาเดี๋ยวเราเดินเข้าไปสั่งกันก่อนดีกว่า นี่มาแล้วนะคะ ของหวานของเรา ที่เป็นตัวแนะนำก็จะเป็นบานอฟฟี่นะคะ แบบนี้ น่ารัก และตอนนี้เราพาทุกคนมาที่ร้าน Rocket Espresso ตอนนี้นะ เครื่องดื่มของเรามาแล้ว ที่เราสั่งก็จะเป็น น่ารักมากเลย เขาก็จะมาทำให้โชว์ให้ที่โต๊ะนะคะ มีโชว์เล็กๆนะ ตัวด้านล่างจะเป็นโทนิกนะ แล้วก็จะมีเอสเปรสโซ่ช็อตบวกกับเลมอนเนดค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะ อืม หอมอร่อยมากเลย มันหอมแบบหอมเลมอนน่ะ มันหอมจริงๆทุกคน แล้วก็บวกกาแฟแบบเอสเปรสโซ่ช็อตนะ คือก็ไม่ได้เข้มมาก มีความแบบผลไม้มากกว่า และอีกแก้วก็คือ dirty ที่ไม่ dirty แล้วจ้ะ คือเทลงมาหมดแล้ว <laughs> ก็คือรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ อืม นวล ละมุน และของว่างของเราจากทุกคนก็คือ ครัวซอง charcoal นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่าเป็นอย่างไร โอ้ดูแบบแป้งดีมากแบบ แป้งนุ่มอ่ะทุกคน ข้างในเป็นชาไทยนะคะ ว้าว จ้ะ อืม อร่อยใช้ได้ ตอนนี้เราพาทุกคนมาอีกหนึ่งคาเฟ่นะคะ ที่เพิ่งเปิดใหม่สดๆร้อนๆเลยนะ ในตัวเมืองสุราษฎร์ธานีนะคะ นั่นก็คือร้านขนุนค่ะ มากินกันดีกว่า Mango Passion Light Coffee อืม ให้ความเป็น ผลไม้มากกว่ากาแฟนะคะ มีกาแฟนิดๆเท่านั้นเพราะมันเป็น light coffee ตามชื่อเมนูเลย ส่วนเจ้านี่ก็คือ Orange Shake นะ อันนี้น่าจะกาแฟเยอะกว่าเหรอ อืม ก็มีความส้มแบบจี๊ดขึ้นมาอยู่นะ ก็แบบรู้เลยว่าเป็นส้มนะ แล้วก็มีกาแฟที่แบบเข้มข้นกว่าตัว light นะคะ เพราะตัวนี้เป็นตัว double นะ อร่อย อร่อย กาแฟใช้ได้เลย ส่วนเค้กมาชิมกัน Double Fromage Strawberry อืม หวานซ่อนเปรี้ยว เค้กเขาดีจริงๆ อืม อร่อย สดชื่น ส่วนเจ้านี่ก็คือ broken chocolate นะคะ ก็คือจับดูแล้วมันจะนิ่มๆ นุ่มนิ่มนะ แล้วก็ top ด้วยสตรอเบอรี่ลูกโตๆแบบนี้ เอาออกก่อน พอเอาสตรอเบอรี่ออกปุ๊บ ขนมเลยนิดเดียว สตรอเบอรี่กินที่มาก ให้ทุกคน ได้มาเป็นแบบนี้นะคะ อืม อันนี้หวาน หวานเจี๊ยบแล้วล่ะ แล้วพอกินกับสตรอเบอรี่ที่น่าจะเปรี้ยว อืม มันก็จะลงตัวเป็นความหวานอมเปรี้ยวเหมือนกัน ขนมอร่อย น่าจะอร่อยทุกอย่างแหละ ที่ชิมมาสองอย่างนี้คืออร่อย ตามมาได้เลยจ้า
Nichapachill。